สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการ clamp หัว Cat6 นะครับ แล้วก็ clamp บนสาย outdoor นะครับ outdoor จะมี กันน้ำข้างนอกนะครับ มีชิลนะครับ มีสาย Cat6 กับหัว Cat6 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการเข้าสาย Cat6 นะครับ โดยเป็นสาย Cat6 แบบ outdoor นะครับ มีชิลนะครับ ก็คือสาย Cat6 outdoor จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ ด้านนอก แล้วก็มีสายด้านในนะครับ เป็นสีดำเหมือนกันนะครับ โดยในสาย Cat6 เนี่ย มันจะมี แกนคั่นอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะตัดออก นะครับ ก็ โดยวิธีการของผมเนี่ย ผมจะ ตัดชิวข้างนอกนะครับ แล้วก็เหลือ ชิวหุ้มข้างในนะครับ อีกประมาณ เกือบเซนไม่ถึงเซนประมาณครึ่งเซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดข้างในออกแล้วก็มาเรียงสายกันนะครับ เราก็ทำการคลี่สายออกมานะครับ แล้วก็ ตัด ตรงด้านในนะครับ ที่เป็นตัวคั่นไว้เนี่ยออก นะครับ ซึ่งนี้ผมก็ตัดออกครับ เดี๋ยวก็จะทำการเรียงสายนะครับ ในการเรียงสายนะครับ ก็ คลี่ออกมานะครับ แล้วก็เรียง ตามสูตรเลยนะครับ ขาวส้มส้มขาวเขียวน้ำเงินขาวน้ำเงินเขียว ขาวน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องรีดสายให้มันตรงก่อนนะครับแล้วค่อยเรียง เพราะว่ามันตีเกลียวมาเนี่ยมัน หยักๆนี่เวลาใส่แล้วเราจะใส่ลำบากนะครับเดี๋ยวผมขอ รีดสายมันตรงก่อน เมื่อเรารีดสายตรงแล้วนะครับ ก็ จัดระเบียบมันนิดนึงนะครับ ก็ขาวส้มส้มขาวเขียวน้ำเงิน ขาวน้ำเงินเขียว ขาวน้ำตาลน้ำตาลนะครับ แล้วก็ เรียงให้เป็นหน้ากระดานกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ การแนะนำวิธีเข้าสายเดี๋ยวผม ขออธิบายไอ้หัว Cat6 ก่อนนะครับ ซึ่งหัว Cat6 เนี่ยมันจะแตกต่างจากหัว Cat 5e โดยที่ว่าCat6 มันจะมีอยู่2ชิ้นด้วยกันนะครับ มีชิ้นเล็กแล้วก็ชิ้นหลักนะครับ เป็นตัวรับตัวนี้นะฮะ จะเห็นว่า บางที เราไม่คุ้นเคยเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าตกลงมันจะใส่ยังไงนะฮะ เพราะ ตอนแรกที่ผมใส่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนมันใส่ไงผมก็เลยลองมาเช็คไปเช็คมาเนี่ยมันจะเห็นว่าตัวเล็กอะถ้าเกิด ผู้ชมดูนะครับมันจะมี เฉียงขึ้นเนี่ยเป็นตัว slope เฉียงตัวนี้นะฮะ มันจะเป็น ตัวที่มารับกับตัวด้านในนะครับในบางครั้งถ้าเราไม่ได้สังเกตปุ๊บเราก็จะใส่เข้าไปเลยนะครับใส่เข้าไปเลยถามว่าได้ไหมมันก็คงได้อะนะครับแต่ถ้าเกิดแบบจะให้ดีจริงๆอ่ะก็ มันน่าจะรับกับตัวอุปกรณ์ถ้าเกิดคุณเห็นตัวนี้เนี่ย เห็นไหมครับตรงเนี้ยก่อนที่จะถึงตัวทองแดงเนี่ย คุณจะเห็นตัว slope ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เวลาใส่เข้าจริงๆแล้วอ่ะ มันควรจะใส่เข้าไปแล้วสองตัวนี้มันเข้าไปรับกันพอดีเห็นไหมฮะ ตัว slope ตรงนี้ กับ slope ตรงนี้ นะครับมันน่าจะรับกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าเวลาเราใส่เราจะใส่ยังไงเพราะว่าเมื่อพอเราเรียงอ่ะอย่างมีอยู่อันนึงผมใส่แล้วมันไม่ได้รับกันอ่ะเนี่ยตัวนี้คือหัวที่มันเสียเดี๋ยวเราเอานี้ลงก่อน หัวที่มันเสีย ผมก็เลยมาสังเกตดูว่า เอ้ย มันเป็นอย่างเงี้ย พอมันไม่รับกันปุ๊บเนี่ยใช่ไหม มันก็ดูผมอาจจะใช้ได้ก็ได้นะแต่ว่าผมมองแล้วมันควรสิ่งที่ควรจะเป็นนะเนาะ มันน่าจะเป็นว่าตรงเนี้ยเห็นไหมก็คือคุณดูให้ดี ตรง slope ที่ว่าเนี้ยมันมาอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้มันก็ลอยเห็นไหม เนี่ยแกนตรงเนี้ย เนี่ยแกนของชิ้นเล็กอ่ะมันลอย แทนที่มันจะแบบถ้าเกิดมันคว่ำอ่ะมันก็จะมารับกับตรงนี้พอดีเห็นไหมฮะพอใส่เข้าไปมันจะรับกันพอดีแล้วจะรู้ได้ไงอ่ะว่าเวลาเราใส่เราจะใส่ยังไงก็ เดี๋ยวเวลาตอนที่เราเรียงสายแล้วเราเอาเข้าอ่ะ เราก็จะเดี๋ยวเรามาดูว่าพอเราเรียงสายแล้วเราเข้าเราควรจะเอาตัวไอ้เหลี่ยมเฉียงตัวเนี้ย ไว้ด้านไหนจะเอาขึ้นหรือเอาลงเวลาเอาสายลอยเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ นี้พอเราเรียงสายแล้วนะครับก็เผื่อมันยาวไว้หน่อยหนึ่งไว้จับ เพราะว่าไอ้ Cat 6เนี่ย มันใหญ่นะฮะ ชิวข้างนอกมันก็แข็งด้วย ส่วนข้างในโอเคพอได้นิ่มหน่อย แล้วก็สายเนี่ยเราเรียงอาจจะ ไล่ๆให้มันตรงๆแล้วเราก็ตัดข้างบน ตัวยาวๆเนี่ยให้มันแบบ ขนานกันก่อนนะครับ พอตัดแล้วนะครับเนี่ยพอเรียงเรียบร้อยขาวส้มส้มขาวเขียวน้ำเงินขาวน้ำเงินเขียวขาวน้ำตาลน้ำตาลปุ๊บเนี่ย ถ้าเราเห็นว่าไอ้ตัวที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้ครับไอ้ตัว slope ตัวเฉียงเนี่ย เวลาสายถ้าเกิดเราดูแบบนี้เนี่ย ตัว slope มันจะไอ้ตัวหลักมันจะเอียงลงใช่ไหมครับส่วนอันเนี้ยเวลาเราดูแล้วเราจะใส่ยังไงนะครับ เราอาจจะต้องมาดูว่า ถ้าเกิดใส่เข้าไปแล้วมันควรจะต้องอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเกิดเราหงายตัวหัว Cat6 เนี่ย มันจะต้องเข้าแบบนี้นั่นหมายความว่า เวลาเราคว่ำลงอ่ะสีน้ำตาลอ่ะจะต้องมาอยู่ฝั่งนี้นะถ้าเกิดเราคว่ำอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะถ้าเกิดคว่ำหัวอย่างนี้ก็คือถ้าเราใส่ เอาตัวเฉียงเนี่ยขึ้นมันจะเป็นในรูปแบบนี้ นะครับก็คือเอาตัว slope ขึ้นนะครับแล้วค่อยใส่เข้าไปอย่างนี้ ถ้าเกิดเราเอาตัวนี้ลงอ่ะ มันก็จะเป็นเหมือนอันที่ผมใส่ ผิดเมื่อกี้ว่ามันจะขี่กันนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเราใส่แบบนี้ไปปุ๊บเนี่ยเวลาเราคว่ำลงอ่ะ มันก็จะเข้าไปในแนวนี้พอดีนะครับงั้นสรุปก็คือ เวลาคุณเรียงสายเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณเอาไอ้ตัว slope เนี่ยเฉียงขึ้น นะฮะเฉียงขึ้นอย่างนี้นะครับเข้าไปอย่างนี้เอาขึ้นอ่ะ ตัวเหลี่ยมขึ้นแล้วก็ใส่ไปนะครับ จะเห็นว่าพอใส่ไปแล้วนะครับ คุณก็ดันให้มันสุดนะครับ ดันให้มันสุดไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาเรียงนะครับ พอเราดูแล้วว่าโอเคมันเข้าไปถูกตำแหน่งนะครับเรียงตามสีที่ควรจะเป็นอ่ะ ขาวส้มส้มขาวเขียวน้ำเงินขาวน้ำเงินเขียวขาวน้ำตาลน้ำตาลอ่ะ พอเรียงที่ควรจะเป็นปุ๊บเนี่ยเอาไอ้ตัวชิ้นเล็กเนี่ยดันให้ติดตรงชิวที่เรา ตัดไว้นะครับในแนววิธีผมใช้วิธีให้มันเหลือประมาณนี้นะครับ นิดนึงนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปพอดันเสร็จเดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้ออกนะครับตัดให้มันพอดีกันนะครับ เนี่ยครับพอผมตัดแล้ว มันก็จะได้มาประมาณอย่างนี้นะครับชนกันอย่างนี้นะครับ โดยที่ถ้าเกิดเราหงายปุ๊บเราจะเห็นว่าไอ้ตัวเฉียงเฉียงอยู่ข้างบนนะครับฝั่งนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับแต่เดี๋ยวเวลาเราเอา หัวเข้าไปใส่นะครับก็มันจะเข้าตามสูตรตรงนั้นขาวส้มส้มขาวเขียวน้ำเงินอย่างนี้นะครับใส่อย่างนี้พอใส่หัวก็ขึ้นดันให้สุดแล้วก็ดูว่า หัวมันมาชนตรงนี้เลยไหมเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเรามาลองใส่ดูนะครับ ลองดูว่าสุดตอนนี้ Cat6 OUTDOOR อย่างที่ผมบอกอ่ะมันใหญ่ไงแต่คุณก็ต้องจัดตรงเนี้ย ให้มันแบบเข้าไปในล็อกของมันให้ได้บีบมันหน่อยเข้าไปนะฮะที่ผมเหลือชิวด้านในไว้หน่อยนึงก็คือเพื่อที่ให้มันฟิต ตรงด้านที่มันจะเข้าไปตรงนี้นะฮะมันจะได้รับกันพอดีเพราะตรงบีบไอชิวนอกเข้าได้นะครับผมลองแล้วมันเข้าได้เดี๋ยวเราลองมาบีบเข้าไปก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เข้าได้ไหมเข้าได้นะครับ แต่ยากนิดหน่อย แต่คือเข้าได้ไง คุณก็ต้องบีบค่อยๆบีบให้ปลายมันเข้าไปก่อนที่จะดันกระแทกกระแทกเข้าไปนะครับ อันนี้พอชิวทั้งชิ้นในกับชิ้นนอกเข้าไปในหัว Cat6 ได้แล้วอะตอนนี้ก็คือคุณก็ต้องดัน ผู้ชมก็ต้องดันให้มันสุดนะครับ แล้วก็ค่อยมาสังเกตตรงปลายสายว่ามันชนแล้วยังนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองดันดูก่อน ต้องจัดให้ดีก่อนก่อนที่จะแคมป์เนาะแป๊บหนึ่ง อันนี้ผมก็ดันเข้าไปแล้วครับ จากที่ผมแนะนำผู้ชมไปเมื่อช่วงต้นนะครับ จะเห็นไหมครับว่า ตัว slope นะอันนี้มาบังหน่อย ตัว slope ที่ผมพูดถึงเนี่ยเห็นไหม เนี่ยชิวนอก แล้วก็ชิวในเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวชิ้นเล็กข้างใน เมื่อใส่ไปมาตัดขอบปุ๊บ เมื่อเราดันทุกอย่างเข้าไปให้สุดปุ๊บเนี่ย ตัวชิ้นเล็กอ่ะมันจะมารับกับตัวหลัก ตัวหัว Cat6 ตัวหลักเห็นไหมครับ มันก็จะเข้ากันเหมือนพอดีอ่ะ ทุกอย่างจะเข้ามาแล้วก็ลงล็อกหมดเห็นไหมตัวเนี้ยตัวเล็ก กับตัวใหญ่ ตัวนอกกับตัวในเนี่ยเข้าประกบพอดีกันเลย เพราะมัน slope มันรับกันอยู่ แล้วตัวนี้ก็จะดันให้สุดนะฮะ สุดยังดูยังไงก็สังเกตดูว่า สายทองแดงมันชนไหมเนี่ยมองไม่เห็นเว้ย เห็นไหม ก็คุณก็สังเกตดูแล้วกัน ว่าไอ้สายทั้งหมดอ่ะมันจะมา เหมือนมันจะมาชนด้านหน้าเนี่ย อ๋อเดี๋ยวนะ ประมาณเนี้ยถ้าคุณจะเห็นนะ สายมันชนก็คือดันให้สุดอ่ะแล้วคุณค่อยแคมนะ จากนั้นคุณก็ทำการแคมได้เลยนะครับ เอาตัว ที่แคมหัว ใส่เข้าไปที่ 8P นะ หัว RG6 ไม่ใช่ชอบเรียก RG6 ไม่ใช่ นะฮะใส่แล้วก็แคมล็อกไปเลยกดย้ำๆสัก2ทีให้มันแน่นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็จะได้ไหมครับ การแคมสายนะครับสาย outdoor นะครับแข็งหน่อยเจ็บมือเลย แข็งสาย outdoor นะครับมีชิลด้วยนะ ตัดข้างในออกแล้วก็แคมตามนี้ครับ ก็ ขอบคุณมากครับ